ผิวกระจ่างใสผิวหมองคล้ำนะคะแล้วคือรู้สึกชอบผิวตัวเองมากๆ ช่วงเนี้ยเราไม่ค่อยเป็นสิวเลยนะคะทุกใครที่อาจจะมีปัญหาสิวนะคะ คือผิวอ่อนแออะไรแบบเนี้ยก็คือสามารถใช้น้องได้เลย ผิวที่แบบดูโทรมอ่ะก็มีความที่แบบดูเปล่งปลั่งขึ้นนะคะ ทุกคนก็ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง First LAZY นะคะ ก็วันนี้นะคะเรามาอยู่กันในช่วงรีวิวอะไรดีนะ ซึ่งสิ่งที่เราจะมารีวิวกันในวันนี้นะคะ ทุกคนก็คือนี่ค่ะ เป็นโฟมล้างหน้าออกใหม่จากแบรนด์ Clearnose นะคะทุกคน ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาจะมีชื่อรุ่นว่า Clearnose วิตามินซี Complex Cleanser นะคะ ก็คือเขาจะเป็นเจลล้างหน้าสูตรวิตามินซีนั่นเอง หน้าตาตัวหลอดเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ทุกคนจะเป็นแบบดีไซน์ clean clean นะคะ นี่เลยก็จะมีเขียนชื่อแบรนด์ชื่อรุ่นที่ด้านหน้าชัดเจนเลยสำหรับตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นโฟมล้างหน้าสูตรใหม่จาก Clearnose เลยนะคะ ก็คือเขาจะช่วยทำความสะอาดสิ่งสกปรกบนใบหน้าของเรานะคะ ไม่ทำให้ผิวหน้าของเราแห้งตึง ก็คือพอล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็คือจะมีความชุ่มชื้น คือทำให้ผิวของเราเนี่ยนุ่มขึ้นนะคะ ทุกคนและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเป็นสารสกัดจากวิตามินซีก็คือจะช่วยในเรื่องของผิวกระจ่างใสผิวหมองคล้ำนะคะแล้วก็จะช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยแข็งแรงขึ้นด้วย หรือว่าใครที่มีผิวโทรมนะคะ ตัวนี้ก็คือตอบโจทย์มากๆเลย และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือช่วยลดสิวด้วยนะคะ ทุกคนสำหรับตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะให้ดูเนื้อของเขากันนะคะ อันนี้จะเป็นเนื้อโฟมล้างหน้าของเขานะคะ ก็คือจะเป็นเนื้อเจลนะคะ ทุกคนนี่เขาจะเป็นแบบเนื้อเจลแบบนี้แล้วคือกลิ่นหอมมากคือเวลาใช้อะทุกคนเวลาเราล้างหน้าก็คือสดชื่นมาก แล้วก็เป็นกลิ่นแบบกลิ่นส้มนะคะสำหรับตัวนี้เนี่ยเราใช้มาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ทุกคนก็คือวิธีการใช้เนี่ยก็ใช้ปกติเลยใช้ตอนเช้าแล้วก็ตอนก่อนนอนนะคะแล้วคือเนื้อโฟมของเขาอะคือตีฟองได้นุ่มมาก แล้วก็แบบมีกลิ่นหอมแบบสดชื่นนะคะ ทุกคนคือจะเป็นกลิ่นส้มอะแล้วก็จะบอกว่ามีเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะคะ ทุกคนสำหรับใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับความหมองคล้ำนะคะ หน้าโทรมหรือว่าอยากจะเพิ่มความกระจ่างใสเนี่ยก็คืออย่างที่บอกว่าน้องตัวเนี้ยคือตอบโจทย์แต่ว่าเราอ่ะจะใช้น้องเขาควบคู่กับตัวนี้ค่ะทุกคน ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นวิตามินซี Concentrate Super Serum นะคะ ที่เราได้รีวิวกันไป ซึ่งตัวนี้เนี่ยหลังจากที่ได้รีวิวไปนะคะ ก็คือใช้ต่อเนื่องมาเลยสำหรับตัวนี้เนี่ยอย่างที่บอกนะคะ ทุกคนก็คือเป็นสูตรวิตซีเหมือนกัน ก็คือจะช่วยในเรื่องของความกระจ่างใสความหมองคล้ำผิวโทรมต่างๆนะคะ ที่ใช้น้องเขาไปสักพักอะผิวของเราอ่ะมันมีความกระจ่างใสขึ้น มีความเรียบเนียนขึ้นนะคะ จากผิวที่แบบดูโทรมอ่ะก็มีความที่แบบดูเปล่งปลั่งขึ้นนะคะ ทุกคนก็เลยหยิบมาใช้ควบคู่กัน ซึ่งตอนนี้ใช้ควบคู่กันมานะคะ คือชอบน้องเขามาก เดี๋ยวเราจะให้ดูตัวเนื้อเซรั่มของเขานะคะ นี่เขาจะเป็นเนื้อใสๆแบบนี้นะคะ มีความเกลี่ยง่ายแล้วก็บางเบาไม่ทำให้เราเหนอะหนะนะคะ ทุกคนพอเวลาเราทาไปสักพักเนี่ยเขาก็จะซึมเข้าผิวหน้าของเราเลย ไม่มีความรู้สึกเหนียวเหนอะหนะเลย แล้วก็ มีความชุ่มชื้นด้วย หลังจากที่เราล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็คือผิวยังคงความชุ่มชื้นนะคะ ไม่ทำให้ผิวแห้งตึงไม่แห้งกร้านนะคะ แล้วพอเราเช็ดทำความสะอาดหน้าเสร็จเรียบร้อยเนี่ย ก็คือเราจะลงตัวเซรั่มไปเลย ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็อย่างที่บอกนะคะ ทุกคนว่าเกลี่ยง่ายมาก แล้วก็เนื้อบางเบาจริงๆ คือใช้ได้ทั้งตอนเช้าแล้วก็ตอนก่อนนอนเลยนะคะ เพราะว่าเขาไม่ทำให้เราเหนียวเนอะหนะเลย คือจะซึมเข้าผิวไปเลย แล้วพอทาเสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็คือจะได้ผิวที่แบบมีความชุ่มชื้นนะคะทุกคน แต่เดี๋ยวจะขึ้นเปรียบเทียบนะคะ ก่อนที่เราจะใช้น้องสองตัวนี้ แล้วก็ตอนที่แบบหลังจากใช้น้องสองตัวนี้ คือเป็นในช่วงนี้แหละทุกคน คือรู้สึกชอบผิวตัวเองมากๆ คืออย่างที่บอกว่ามันมีความกระจ่างใสขึ้นนะคะ มีความที่ดูเรียบเนียนขึ้น ซึ่งซึ่งก่อนหน้านี้รู้สึกว่าผิวหมองคล้ำนะคะทุกคน คือดูโทรมมากๆเลย แต่ตอนนี้ก็คือแบบเออดูแบบสดชื่นสดใสขึ้นมากๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอะช่วงเนี้ยเราไม่ค่อยเป็นสิวเลยนะคะทุกคน ซึ่งเรารู้สึกว่าเออเขาช่วยแบบทำให้ผิวของเราอะแข็งแรงขึ้นจริงๆ ก็คือตอนนี้เนี่ยคือแทบไม่มีปัญหาสิวเลยทุกคน หรือว่าถ้ามีสิวเนี่ยก็คือจะเป็นแป๊บเดียว จะเป็นแบบวันสองวันน่ะก็ยุบแล้ว ก็จะแบบไม่ได้มีอาการอักเสบอะไรเลยนะคะ แล้วก็เราอ่ะจะเป็นคนที่แบบชอบสินค้าชอบผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับวิตามินซีอยู่แล้วนะคะทุกคน ซึ่งพอแบบเออมาใช้ตัวเนี้ยก็คือแบบตอบโจทย์มากๆเลย อย่างที่บอกนะคะทุกคนว่าสำหรับใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับความหมองคล้ำนะคะ หรือว่ารู้สึกว่าเฮ้ยผิวตอนนี้ดูโทรมแบบนอนดึกหรือว่าพักผ่อนไม่เพียงพออะไรแบบเนี้ยคือแนะนำเลยนะคะ หรือว่าใครที่อาจจะมีปัญหาสิวนะคะ คือผิวอ่อนแออะไรแบบเนี้ยก็คือสามารถใช้น้องได้เลย หรือใครที่กำลังมองหาโฟมล้างหน้านะคะ ทุกคนก็คือแนะนำตัวนี้ไปเลย แล้วก็ตัวเซรั่มนะคะ คือไปใช้คู่กันนะดีจริงๆสำหรับตัวโฟมล้างหน้าของเขานะคะ จะมาในปริมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ ทุกคนคือใช้กันได้ยาวๆเลย ในราคา สองร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทเท่านั้น นี่เลยคือแบบได้หลอดใหญ่ๆแบบนี้ไปเลยนะคะ แล้วก็ตัวเซรั่มเนี่ยจะอยู่ที่ปริมาณ แปด กรัมนะคะ ราคา สี่สิบเก้า บาท ก็คือสามารถหาซื้อกันได้ที่เซเว่นได้เลยนะคะ นี่แนะนำให้ไปตามกันเลยนะคะทุกคน แล้วก็คือใช้น้องทั้งสองตัวเนี้ยควบคู่กันตอนเช้าแล้วก็ตอนก่อนนอนนะคะ ก็คือวันละสองครั้งนะคะทุกคน ใช้อย่างต่อเนื่องนะคะ จะได้แบบเห็นผลที่เร็วขึ้นนะคะ ก็ไปเลือกดูกันได้นะคะทุกคน แต่ว่าแนะนำนะว่าให้ไปใช้คู่กันจริงๆ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ กับการรีวิวตัวโฟมออกใหม่จากแบรนด์ Clearnose นะคะ แล้วก็จะเป็นตัวเซรั่มจากแบรนด์ Clearnose นะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะช่วยประกอบการตัดสินใจของทุกๆคนได้นะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ใครที่อยากให้เราทำคลิปอะไรรีวิวอะไรแต่งหน้าลุคไหนก็มาคอมเมนต์กันไว้ได้เลย สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ